แล้วก็
ใครอยากให้ลูกตัวเองกินทำตามสูตรของผมได้นะครับ
ชาเขียวแบบนี้แล้วก็มีอะไรอีกเทคนิคการแต่งต่างๆตัวนี้นะแล้วก็สอนแต่งเค้กสไตล์ต่างๆโอเค
ได้โอเค
เค้กก้อนนี้
ของผม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้จะพาทำตัวชิฟฟ่อนนะเรียกว่าเค้กในตำนานใครที่เพิ่งเริ่มทำเค้กนะต้องทำชิฟฟ่อนเพราะอะไรเพราะว่าอุปกรณ์มันน้อยส่วนผสมมันน้อยต้นทุนมันน้อยแล้วก็ทำง่ายนะทำง่ายมากเลยนะคะนะแคปหน้านี้ไปได้เลยนะไข่สองฟองนะคะไข่แดง canola oil ยี่สิบกรัมนะคะแล้วก็น้ำสามสิบห้ากรัมนะแล้วก็เกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชา วานิลากลิ่นวานิลาหนึ่งส่วนสี่นะแล้วก็ส่วนที่สองคือจะเป็นของแห้งก็คือห้าสิบกรัมนะคะแป้งเค้กสามส่วนสี่ผงฟูสามสิบกรัมน้ำตาลอันดับแรกนะคะเราจะมาแยกไข่ก่อน อยากให้มันสดนิดนึงเนาะแล้วก็เวลาแยกก็ระวัง นิดนึง ใช้ขอบของเปลือกไข่นะทุกคน ตักเขา ตักเข้ามา แบบนี้ เปลือกไข่ตัดจะช่วยได้มาก แบบนี้สองฟองใส่น้ำมันลงไปนะคาโนล่า
ถึงแล้ว
ปึ๊บ ใส่น้ำมันลงไป คนเขาให้เข้ากันก่อน เราจะใส่น้ำลงไปใส่ส่วนผสมของของเหลวให้มันผสมกันให้เนียนก่อน พอมาแบบนี้เสร็จปุ๊บน้ำเข้าไปแล้วใช่ไหมในส่วนนี้นะถ้าเกิดเนยมันละลายยากเราใส่เข้าไปในส่วนของของเหลวก่อนเลย
ฟังยายบอกแ
เกลือนะคะเกลือนะเมื่อกี้พูดผิดนะเราทำอะไรต่อทุกคน ใส่กลิ่นวานิลาลงไป แบบนี้เทเข้าไปเลย ก็คนให้เข้ากัน ลำดับต่อไปพอส่วนผสมของเหลวเนี่ยเขาเข้ากันแล้วค่ะเราจะใส่ของแห้งลงไปก็คือแป้งเค้กนะ ผงฟู น้ำตาลเราควรใส่ไปในของเหลวไปก่อนแล้วเราค่อยใส่ตัวแป้งเค้กลงไป จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดอยู่ปกติแล้วอ่ะเราล่อนก่อนล่อนแป้งก่อนแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปผสมในแป้งแล้วค่อยเอามาคนแบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเราอยากให้เนียน ใส่น้ำตาลลงไปในนี้เลยแล้วน้ำตาลจะได้ละลายมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ร่อนแป้ง เนาะทานง่ายเดี๋ยวผู้จะมาบอกให้ฟังว่าทำไมถึงบอกว่ามันเป็นในตำนานนะ ตัวชิฟฟ่อนตัวนี้นะคะ มันสามารถ adapt ไปได้เยอะมากเลยวันนี้ผู้จะมาทำในพิมพ์ทรงโดม ปึ๊บ ค่อยๆคนเห็นไหมว่าเออเวลาที่เราผสมตัวแป้งเค้กลงไปอะค่ะตอนแรกอะเขาจะยังไม่เนียนถูกไหม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องผสมส่วนที่เป็นแป้งกับส่วนที่เป็นของเหลวอะค่ะให้เข้ากันจนเขาเนียนเลยคือปูอยากให้มันดูเป็นวาไรตี้เนาะเพราะอย่างที่บอกชิฟฟ่อนอะมันสามารถทำอะไรได้แบบก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ create ไปได้เยอะมากนะต่อมา เราจะมาชั่งส่วนผสมกันกูจะแบ่งทำเป็นสองสี สีชมพูม่วงกับสีฟ้านะคะ ตัวชิฟฟ่อนใช้แบบเบเกอรี่ก็ได้ ขอชั่งส่วนผสมก่อน คือถ้าเกิดใครแบบว่าไม่ได้แบบโหต้องกะเป๊ะให้มันพอดีกัน ก็คือแบ่งส่วนผสมไปเลยครึ่งหนึ่งได้เลย ไม่ต้องชั่งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น กะเอาครึ่งเดียวพอ แต่อันเนี้ยกูทำให้ดูเนาะวิธีถ้าเกิดเราอยากจะแบ่งให้เขาสีเท่ากันปริมาณเท่ากัน แล้วก็การโฟไข่ขาวที่เท่ากัน เราก็จะแบ่งส่วนผสมตรงนี้เนาะ อันเนี้ยร้อยห้าสิบแปดกูก็จะแบ่งออก แปดสิบแล้วกัน ค่อยๆแบ่งเขาออกมานะคะ นี่เราจะผสมสีลงไปปึ๊บกูผสมสีฟ้าลงไปเพราะว่าวันนี้นะกูจะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่โดมนะ จะไม่ได้เป็นแบบว่าสตรอเบอรี่โดมนะคะ เพราะว่าเรามีบลูเบอร์รี่อยู่ก็เลยเอาบลูเบอร์รี่เลย แล้วก็ได้ไอเดียอื่นด้วยเนาะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เราทำกันเยอะแล้วนะ ใครอยากทำสตรอเบอรี่ย้อนดู ตัวนี้กูเป็นสีม่วงนะคะ ผสมเข้าไปแล้วแบบมันมันเข้มใช่ไหม มันเข้มจนแบบสีมันไม่สดใส เทคนิคง่ายๆในการทำสีม่วงนะคะ ให้สดใส ใส่สีชมพูทุกคน หัวใจมาแล้วเราต้องบอกนะ คุณอาร์มสวัสดีค่ะ
เด้ง เด้ง
ใส่สีชมพูลงไปนิดนึง เราใส่สีเข้มมากเลยเดี๋ยว <laughs> เราใส่สีเข้มเกินไปนิดนึง ใครมี dropper นะ drop เข้าไปแค่หนึ่งหยดก็พอนะคะ เห็นไหมสีชมพูสีม่วงเขาจะสว่างขึ้นมาทันที อันนี้เป็นสีฟ้า สีฟ้าสังเกตนะ base base ตัวเอ่อชิฟฟ่อนวานิลาเราอะค่ะ มันเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยผสมสีฟ้าลงไปเนี่ยมันจะออกเขียวนิดหนึ่ง เราอยากให้มันสีฟ้า จ๋าๆ เราจะต้องใส่สีฟ้าเยอะนิดหนึ่ง ยังไม่ได้ซื้อสีเจลเนาะ ก็ใช้สีน้ำได้เหมือนกัน คือเราไม่ต้องรอแบบโหสีครบแล้วเราถึงเริ่มทำได้นะคะ เราเริ่มทำได้เลย ตอนนี้ปูได้ batter สองตัวแบบนี้นะทุกคน ต่อไปจะเป็นการตีไข่ขาวนะคะ นี่แบบนี้นะ ตีไปก่อนนะคะ ตีเบอร์ต่ำๆไปก่อน สังเกตนะคะ สังเกตนะคะ ตรงส่วนผสมเขาจะขึ้นฟองหยาบ เห็นไหม เริ่มขึ้นฟองหยาบแบบนี้แล้ว เราจะใส่น้ำตาล พอเราเอาขึ้นมาแบบนี้ เขาตั้งยอดแบบนี้ เราพอเลย เห็นไหม ตั้งยอดโดยที่เขาไม่พับลงแล้ว เราพอเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งกัน เราต้องทำเร็วหน่อยเนาะ แล้วก็ถ้าถ้ามือใหม่กูแนะนำนะ ให้ใช้ครีมออฟคาท่าไปเลย เพราะว่าเขาจะช่วยพยุงด้วย จะช่วยช่วยพยุงตัวไข่ขาวได้ ไข่ขาวกูทั้งหมดอยู่ที่ เก้าสิบแปด กูจะแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แบ่งเป็น ห้าสิบ กรัม เอานี้มาก่อน ใส่ไปเลย ห้าสิบ กรัม กันเนาะเราค่อยๆตะล่อมตะล่อมเขาเข้ากัน นี่ ตะล่อมให้เขาเข้ากัน
อยากอยากอยากดูเค้กเลยอ่าถามไปเลยอยากดูเขาอยากดูเค้ก
อะไรนะ
ถามไปเลย
มีเทรนเนอร์นะ มีคนบอก แล้วอ่ะไม่ไม่ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้กัน ระหว่างที่คน ตัวนี้นะคะทุกคน ใครอยากทำเค้กอะไรบ้างพิมพ์เข้ามาเนาะ เดี๋ยวจะพาทำ เดี๋ยวจะพาทำ เอาความรู้ที่สั่งสมมาตลอดระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ ปีในการทำเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวจะเอามาแชร์กันนะผสมเขามีอะไรบ้าง ตัวที่ทำให้ขึ้นฟูคือไข่ขาวถูกไหม ไข่ขาวอ่ะมันรออบไม่ได้ แต่ถ้าเค้กเนย ตัวที่ทำให้ขึ้นฟูคือเนย ไอ้อย่างนั้นอ่ะรอได้ ถ้าเกิดอุณหภูมิเราเย็นเนยเซ็ตตัว แต่ถ้าเนยละลายก็รอไม่ได้เหมือนกันนะ รู้สาเหตุว่า
และ
มันขึ้นฟูมาจากอะไร
ต้องกินไส้กรอก
ถ้าชิฟฟ่อนมันขึ้นฟูมาจากไข่ ไข่มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
มันจะมีผลที่จะทำร้ายเด็ก
อ่ะแบบนี้ ปุ๊บ พิมพ์ที่ปูใช้ในวันนี้เป็นพิมพ์โดม ถามว่าใช้พิมพ์ธรรมดาวงกลมธรรมดาครึ่งปอนด์ได้ไหมได้ แต่วันนี้เดี๋ยวปูจะมาพาทำนี่ พิมพ์โดม พิมพ์โดมก็คือพิมพ์ครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาอบพิมพ์ครึ่งวงกลมเนี่ยรองแบบนี้เอาไว้ เห็นไหม เขาจะได้ไม่ต้องไปตีลังกาในเตาอบเรานะคะ
เคลียร์เคลียร์ ไม่ได้ ต้องการผู้ช่วย
แบบนี้นะ เมื่อเราได้แบบนี้นะ เราก็ เบาๆ เคาะให้ฟองมันแบบหายไป เอาเข้าเตาอบไฟเนี่ย ไฟบนล่างก็พอ พัดลมไม่ต้อง บนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ บนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา อบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ เดี๋ยวเอาเข้าเตาก่อน เมื่อกี้ที่ที่ใครถามว่า ทำไมมันถึงนุ่ม บางทีเรากินชิฟฟ่อนธรรมดาแล้วมันโปร่งถูกไหม แต่มันจะมีเทคนิคในการที่ทำแล้วให้มันแบบ ไม่โปร่งแต่นุ่ม ไม่โปร่งแต่นุ่ม แช่ตู้เย็นแล้วไม่แข็งแบบนี้นะคะ ปูเอามาทำในตัวนี้เดี๋ยวปูขอเอาให้ดูนะ นี่ปูเอามาทำในตัวพวกนี้ เห็นไหม อันนี้สามารถเอาไปทำเป็นชาเขียวได้ ซึ่งใครใครดูพอใครดูไลฟ์ไลฟ์นี้สามารถเอาไปประยุกต์เอาไปปรับสูตรใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่อยากได้เค้กสูตรอื่น ไม่อยากปรับเองไม่อยากปรับแล้ว ปูแนะนำนะ ปูแนะนำคอร์สคอร์สนี้นะ ชาเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก เทคนิคการแต่งต่างๆ
ผิดพูดถูก
ไม่จำเป็นเราต้องแต่งแบบนี้นะทุกคน ตัวชิฟฟ่อนอะเราสามารถแต่งแบบอื่นๆได้เลยตามที่เราต้องการ นี่เทคนิคการปลูกต้นไม้ <laughs> ปลูกต้นไม้บนเค้ก <laughs> ปลูกต้นไม้บนเค้กนะคะ แล้วก็ เค้กอันนี้อันนี้ปรับเป็นมอคค่าปรับเป็นมอคค่าคือความแตกต่างของการกินมอคค่ากับการกินชาเขียวก็จะแตกต่างกันถูกไหมเวลาเรากินเราก็จะปรับให้แบบเหมาะกับการกินการกินเค้กชนิดนั้นๆนะคะ
ยิงปืน
แล้วก็เป็นในเรื่องของกาแฟ
ไปแล้วตุ้ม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 
กาแฟเสร็จก็เป็นช็อกโกแลตนะมอคค่าเสร็จก็เป็นช็อกโกแลตก็จะเป็น เค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตกับบัตเตอร์ครีมช็อกโกแลตแบบนี้นะคะนะ แบบนี้เลย ชาเขียวอยู่คลาสไหนคะอยู่คลาสนี้ค่ะพี่แหม่มคลาสนี้เลยนะเป็นคลาสเค้กวาไรตี้ทำไมปูบอกว่าเป็นคลาสเค้กวาไรตี้เพราะว่าปูจะไม่ใช่แค่การทำ ชิฟฟ่อน แต่งหน้าต่างๆปูจะมี add เพิ่มเข้าไปในเรื่องพวก fudge พวกอะไรที่มันเป็นขนมหวานขายง่ายในร้านกาแฟ จะรวมอยู่ในคลาสคลาสนี้เนาะอ่ะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะตัวเนี้ยเป็นวานิลานะแต่เราสามารถเอามา adapt เห็นไหม adapt เป็นสูตรเป็นบลูเบอรี่เป็นอะไรต่างๆได้แบบนี้นะคะเนาะก็จะสอนวิธีการทำทั้งหมดคือสี่รสชาติวานิลาช็อกโกแลต
มาโปมาแล้ว
มอคค่าแล้วก็ มัทฉะเนาะชาเขียวนะคะแล้วก็มีการสอนทำบัตเตอร์ครีม ที่เป็นวานิลาบัตเตอร์ครีมช็อกโกแลตบัตเตอร์ครีมมอคค่าบัตเตอร์ครีม ของชาเขียวด้วยนะแล้วก็ในสูตรก็จะมีการประยุกต์ทำตัว วิปปิ้งครีมด้วยซึ่งเดี๋ยวอบเค้กเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทำวิปปิ้งครีมกันนะคะทุกคนนะตัวนี้นะแล้วก็สอนแต่งเค้กสไตล์ต่างๆที่แบบหลายคนแบบเหมือนสไตล์วินเทจก็มีสไตล์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะหรูๆอย่างเงี้ยก็จะ add เพิ่มเข้าไปคือชิฟฟ่อนมันแต่งได้หลายแบบนะมันก็จะ add เพิ่มเข้าไปในคลาสนี้นะเรื่อยๆนะคะเนาะคอร์สนี้นะราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคอร์สนี้ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งก็จะมีอัปเดตคอร์สเอ่อแบบอื่นๆเข้าไปให้เรื่อยๆนะคะอย่างที่ว่าบอกพวก fudge พวกอะไรต่างๆนะคะแต่สำหรับวันนี้นะทุกคน อยากเอาหน้าเราเพิ่มเข้าไปอ่ะ จะได้รู้นะทุกคนจะได้รู้ว่าเราตื่นเต้นแค่ไหนนะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับช่วงนี้นะคะซึ่งคอร์สนี้นะจะเปิดสิบเมษาจะมีเวลาอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่เจ็ดใช่ไหมเจ็ด แปด เก้า สิบมีเวลาสามวันนะคะมีเวลาสามวันนะในการสมัครคอร์สคอร์สนี้นะคะซึ่งคอร์สนี้นะทุกคนจะ ให้ฟรีไปเลย
โอ
ฟรีไปเล้ยฟรีไปเลยเมื่ออะไรฟรีรับฟรีนะคอร์สนี้รับฟรีเมื่อ สมัครกับคอร์ส มินิมอลสมัครกับคอร์สปั้นมินิมอลทำไมปูถึงเอาคอร์สสองอันเนี้ยมาจับคู่กันเพราะว่า ปกติแล้วถ้าเกิดปูทำเค้กสามมิติเนาะปูจะเอาเค้กเนื้อ butter ในการทำเพราะว่าเวลาขึ้นโครงขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้น้ำหนักค่อนข้างเยอะมันต้องเป็น butter แต่ตัวมินิมอลตัวเนี้ยมันไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะ มันเลยสามารถใช้ชิฟฟ่อนได้ ซึ่งชิฟฟ่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้ มันจะไม่ใช่เนื้อนุ่มแบบนุ่มจนรับน้ำหนักไม่ได้ เพราะยังไงก็ตามมันจะต้องรับน้ำหนักงานปั้นสามมิติที่มีขนาดตัวปั้นประมาณ สี่สิบ เอ่อ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมวางอยู่บนนั้นน่ะได้นะ ประมาณนี้เลยนะ กูเลยเอาคอร์สนี้ออกมาเพื่อที่ว่าอะไรใครอยากจะฝึกหัดทำเริ่มต้นอุปกรณ์ไม่ต้องเยอะเราไม่ต้องลงทุนเยอะ ไม่มีไม่มีสารเสริมคุณภาพต่างๆในเค้กเนาะ ก็สามารถเริ่มต้นจากคอร์สชิฟฟ่อนตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวคอร์สปั้นมินิมอลสอนอะไรบ้าง ในคอร์สปั้นมินิมอลจะสอนตัวปั้นทั้งหมดอ่ะ สิบตัว เดี๋ยวขอเอาให้ดูก่อน คอร์สเค้กชิฟฟ่อน แถมฟรีเมื่อเราสมัครกับคอร์สมินิมอลถูกไหม คอร์สมินิมอลสอนอะไร สอนการปั้นตุ๊กตาต่างๆทั้งหมดสิบแบบ ก็จะมีแบบคู่รัก ไม่ใช่สอนแค่ปั้นอย่างเดียวนะ สอนคลุมเค้ก สอนปาดครีม แล้วก็สอนแต่งภาพรวมหมดด้วยนะคะ นะ มีแต่งชุดบิกินี่ต่างๆ ปูจะบอกว่าพวกนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นในการทำเค้ก เค้กชิฟฟ่อนเป็นจุดเริ่มต้นในการทำเค้ก ส่วนงานปั้นมินิมอลเป็นจุดเริ่มต้นในการเติบโตร้านเค้ก create แบบต่างๆเข้าไป ในการขายเค้กออนไลน์ที่เป็นออเดอร์แบบออเดอร์ individual ออเดอร์เค้กวันเกิดแบบนี้ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้ได้นะคะ การ์ตูนสิบแบบที่ครูสอนเนี่ยคืออย่างนี้ การ์ตูนฮัก การ์ตูนชุดฟุตบอล การ์ตูนน้องแมวเหมียว ยูนิคอร์น แล้วก็โกโกวา โกโกวาน่ารักมาก มี princess ด้วยนะ ถ้าเกิด princess ตัวนี้ทำได้ก็จะต้องแบบว่าทำเอลซ่าได้นะคะ แล้วก็สอนปั้นในรูปแบบลักษณะต่างๆ แบบนี้นะ อันนี้คือคอร์สตัว ปั้นมินิมอลนะ สมัครคอร์สนี้แถมฟรีไปเลย แบบนี้เลยนะคะนะ ใครสนใจก็ทักไลน์ครูปู Sugaries นะคะคลาสเดียวกันกับที่ลงมินิมอลปั้นคนใช่ค่ะพี่แหม่มใครสมัครแล้วนะตอนเอ่อใครสมัครแล้ว คือราคาพิเศษมากๆนะ อันนี้เป็นราคาพิเศษต่อมาหมดเขตวันที่สิบนะทุกคน หมดเขตวันที่สิบนะ อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ at ครูปู Sugaries พี่น้อยบอกคุ้มมากๆ ใช่เอ่อกูเห็นพี่น้อยทำเค้กเนาะ ส่วนมากก็คือจะเป็นตัวเอาตัวพลาสติก ตัวตุ๊กตาจริงมาวาง แบบนั้นก็ได้ แบบนั้นน่ารักเลย แต่ที่ข้อควรระวังคือ พี่น้อยต้องระวัง อย่าเผยแพร่เยอะ อันนั้นมันเผยแพร่เยอะไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคลาสที่มันเป็น handmade ปั้นมืออย่างเงี้ย อันเนี้ยเผยแพร่ได้นะทำได้ เพราะว่าเป็นงานหัตถกรรมนะคะ เราสามารถทำได้ ลงแล้วค่ะ ทั้งชิฟฟ่อนทั้งมินิมอลใช่ค่ะเนาะแถมคู่กันไปแล้วเราก็ไปจับ match กัน เราสามารถ create ทำเป็นแบบครีมธรรมดาก็ได้ วิปปิ้งครีมก็ได้นะ หรือว่าจะปั้นก็ได้ ครบจบในคอร์สคอร์สเดียว
ไลน์แอดชื่ออะไร
at ครูปู Sugaries นะคะ
สะกดหน่อย
K R U P U
อ่า
sugaries เรามาต่อกันการทำครีมทุกคนนี่ผู้จะใช้ non dairy กับ dairy เพราะอะไร บอกแบบนี้ว่า อะไรที่มันเป็น non dairy อ่ะ มันจะ มีไขมันพืช พอมีไขมันพืชเสร็จปุ๊บอะเวลากินมันจะติดลิ้น เราต้องหาตัวใหม่ๆ ตัวที่เขาแบบพัฒนาแล้วอะแล้วชิมรสชาติแล้วที่มันแบบไม่ติดลิ้น อย่างเงี้ยเอามาทำมันจะอร่อยแล้วมันก็อยู่ตัวนะ อันนี้คือข้อดีของตัว non dairy คือเขาจะอยู่ตัว ถูกไหม เขาจะอยู่ตัว แต่ถ้าเกิดเป็น dairy ข้อดีของเขาคือเขาจะไม่มีไขมันพืช ไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็เวลากินมันจะนุ่ม มันจะละมุน มันจะแบบ ละมุนอะละมุนเลย ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยที่ปูทำอะใช้ตัวละมุนตัวเนี้ยอย่างเดียวก็ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากให้เซ็ตตัวเอาตัวนี้เข้าไป วันนี้เดี๋ยวปูจะตีตัวนี้แล้วใส่ตัวนี้แค่นิดเดียวก็พออ้อและอีกอย่างหนึ่งที่ปูใช้ผสมกันนะคะ ก็เพราะว่าตัวที่เป็นวิปจืดอะวิปจืดก็คือตัว dairy อะเขาจะจืด ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่ตัวนี้เสริมความหวานเข้าไป ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปได้นะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยต้องการความเซ็ตตัวด้วย แล้วต้องการความหวานด้วย ให้ใส่ตัว non dairy เข้าไปด้วยนะคะ ใช้สามส่วนสี่ cup ก็พอนะคะในการทำใส่อันนี้ไปครึ่ง cup นะ แล้วก็ใส่ตัวตัว non dairy ลงไปนิดหนึ่งให้มันอยู่ ใส่ non dairy ลงไปหนึ่งส่วนสี่ก็จะเป็นสามส่วนสี่ครับแบบนี้ แล้วก็ความหวานกูจะไม่ไม่ได้เติมน้ำตาลนะ ไม่ให้มันหวานเกินไป เราจะเทใส่เข้าไปเลย วิปปิ้งครีมตอนนี้จะตีไม่ไม่ได้แข็ง เพราะว่าปูไม่ปาด เพราะปูจะไม่ปาดปูแค่จะแบบว่าทำให้มันเป็นแบบ soft ๆเฉยๆนะคะ
นวดแบบ
มันจะเร็วขึ้น Dairy คือใช้โฟร์โมสใช้เอ่อแมกโนเลียใช้เมจิกก็ได้นะสีลงไปก็ใส่ได้นะ แต่เราเอาเป็นสีขาวละมุนละมุนนะคะ เราจะเอาสีขาวละมุนละมุนแบบนี้นะคะ ตัวนี้ปูไม่ได้ต้องการการเซ็ตตัวมากปูก็จะใช้ dairy เยอะหน่อย dairy คือพวกที่เขาหมดอายุไวๆอะค่ะ เอ่อสิบสี่วันเขาก็จะหมดอายุแล้วนะ เราอบออกมาเราจะได้ตัวนี้ เป็นตัวโดมนะ ดูสิ กดนุ่มเข้าไปแล้วมันยังได้อยู่เห็นไหมอ่าใครภาพมาแล้วกดหัวใจมาหน่อยนะ ใครภาพมาแล้วกดหัวใจมาหน่อยนะ
แม่แม่ลองกดแล้วก็เอามาดมดิ
เป็นไง
แม่ลองกดแล้วก็
อันนี้เป็นของอโปทั้งก้อนเลยนะวันนี้ แม่ให้อโปกินได้เลย แบ่งกัน
ใช่ ค่ะ
มันนุ่มจนขนาดแบบเนี้ย ถ้าเกิดใครแบบว่ายังกดแล้วแบบว่ามันไม่ไปสักทีอะแนะนำนะสไลด์ครึ่งได้ ไม่มีปัญหาเลย
ได้โอเค
โอเค นี่กดลงไปเลย
แม่นี่แม่ทำให้ผมเหรอ
ใช่สิ มันแบบมันเนื้อชิฟฟ่อนจะอย่างเงี้ยมันจะนุ่มเนาะ นี่เห็นไหม เราจะได้ชิฟฟ่อนแบบนี้สีม่วงๆออกมา
โอเค
ขอกินได้เลยบลูเบอร์รี่โดมนะคะนะ ซึ่งบลูเบอร์รี่ตัวนี้เราสามารถใช้บลูเบอร์รี่กระป๋องก็ได้ หรือว่าเป็นบลูเบอร์รี่ที่เรากวนเองก็ได้นะ แล้วแต่เลย อันนี้แล้วแต่เรา ม่วงกับสีฟ้าอบออกมาข้างนอกเนี่ยเขาจะเป็นเขียวนิดนึง แต่ข้างในเราเป็นฟ้านะคะ ข้างในเราเป็นฟ้า นี่ลงไปนิดนึง ปึ๊บ นิดนึงแบบนี้ เรามีแบบตรงตัวซอสเนี่ยเยอะแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่สตรอเบอรี่ไอ้บลูเบอรี่สดที่เขาแบบว่าเล่นมุกให้ดู
สีเหลือง
เรโร
มะม่วง
แมงโก
มีด
อิโต
ไฟแช็ก
จิปโป
รถกระบะ
วิโก
เบียร์ ลีโอ
จิโก
ลีโอ
นี่
นี่ใส่เข้าไปเลย เป็นบลูเบอรี่สดอโปช่วยแม่แต่งแล้วลูก อโป
แม่ แล้วนึงดู จะช่วยแค่ตกด้านล่าง
พอแล้วลูก เค้กก้อนนี้
ของผม
โอ้ยอโปเอาใส่ตรงนี้จนมันจะล้นละ แบบนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้อโปทำนะอโปไม่ได้ทำ แต่ว่าความเยิ้มเนี้ย เห็นไหมมันก็ดูแบบเต็มๆนะ ดูเต็มๆ น่ารับประทานนะคะนะ
แม่
อ่ะ
ทานเลยสิ
อะไรนะครับ
ทานเลย
ทานเลยนะ โอเค เดี๋ยวขอตัดให้ดู เพราะว่ามีคน request ขอตัดให้ดู
ต้องเอานี้ออกก่อน
ครับ เราตัดชิมกันนะทุกคน
น่ากินน่า
ยัง
ต้องน่ากินแน่ๆแล้วมันต้องว้าวแน่
อ่ะ มันต้องว้าวแน่สำหรับอโป
ว้าว
ว้าว มีลูกคอยเชียร์อยู่ข้างๆนะทุกคน ว้าวมาก อ่ะ อโปเอาเลย นี่แล้วข้างในก็
มันรอไม่ไหวแล้ว
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นบลูเบอร์รี่
รอไม่ไหวแล้ว
ช้อนมา
บลูเบอร์รี่เยิ้มๆแบบนี้ อ่ะ อืมโป มันนุ่มมากเลยอ่ะ
ใช่อ่ะ แบบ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 ทนไม่ไหวอ่ะแบบทนรอไม่ไหวอ่ะ
นุ่มจนแบบทนรอไม่ไหวเลยเหรอลูก อืม มันนุ่มมากเลยทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวใส่สตรอเบอรี่ ใครชอบเปรี้ยวใส่สตรอเบอรี่
ถ้าใคร ถ้าใครชอบเปรี้ยวอีกอันหนึ่งก็ก็ใส่ส้ม
ใช่ ใส่ส้มลงไปได้
หมูด้วย
ชอบแตงโมด้วย อ๋อ
แล้วหมูตกน้ำ
อ่ะ อาปอบอกพี่ๆหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
มันอร่อยมันว้าว
มันว้าวมากเลยนะ มันว้าวมาก อโปชิมเลยพี่พรเพนบอกนะ เราชอบสีไหม ตอนแรกว่าจะทำสีชมพูทุกคนแต่ว่าพอดีว่ามีลูกชายก็เลยเปลี่ยนเป็นสีม่วงกับสีฟ้านะคะนะแล้วครูจะเอ่อจะลงคลิปไว้ที่ไหนจะเอ่อ
ชอบ
พี่พี่แหม่มถ้าเกิดในคอร์สนะคะจะเป็นกลุ่มนะจะเป็นกลุ่มแล้วเดี๋ยวเชิญเข้าไปในกลุ่มนะคะแล้วเราก็ไปเรียนรู้กันในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะนะก็จะมีลงให้ทั้งหมดสี่รสชาติแล้วก็
พ่อ ถ้าใครอยากให้ลูกตัวเองกินทำตามสูตรของผมได้นะครับมีน้ำมันด้วย
ครับ
แม่ทุกคนอ่ะอยากถามว่ามันจะเดือดไหม
อะไรเดือด
เค้กอ่ะ
ตอนตอนอบมันก็เดือดลูกเพราะตั้งร้อยหกสิบองศานะอืมใช่
ถ้าอยาก
อ่า
ทำต้องมีเตาแต่ก็
เดี๋ยวจะอยู่ในกลุ่มแล้วนะคะพี่แหม่มแล้วเดี๋ยววันที่สิบแอดมินเขาจะแจ้งแจ้งแจ้งกลุ่มไปนะคะส่วนใครสนใจนะก็สามารถสมัครคอร์สเรียนเข้าไปได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้รสชาติอื่นๆกันนะคะในคอร์สเรียนนี้เลยนะอ่าพี่ พรเพนบอกว่าน่ารักมาก พี่ดวงพรบอกว่าเนื้อนุ่มนะคะชอบมากค่ะลองทำดูนะคะอันนี้สูตรนี้ทำกินเล่นๆที่บ้านได้อร่อยอร่อยแล้วก็ทานง่ายนะคะ
กินที่ไหนก็ได้กินทะเลก็ได้
อ๋อไปกินที่ทะเลก็ได้ปูเคยทำไปไปไปวันรวมญาติเนาะ กี่นาทีโป
ไม่รู้
แป๊บเดียวเองอะทุกคนกินหมดเลยอะโดยเฉพาะแบบว่า
ใช่อ่ะ
ลุงลุงป้าป้าที่แบบว่าสูงอายุหน่อยหนึ่งอะเขาจะชอบกินเนื้อนุ่มๆตัวเนี้ยมันจะนุ่มแล้วมันก็จะแบบว่าทานง่ายนะคะเนาะ พี่วันวันธนีบอกว่าว้าวๆต้องทำ <laughs> ต้องทำแน่ๆเลยค่ะมันน่ากินมากใช่มันว้าวมาก
บ้านนี้มีแต่ลูกชาย
วันนี้มีแต่ลูกชายเอาคลิปนี้ลงด้วยนะคะได้ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะไปอยู่ในคอร์สนะคะเนาะถ้าเกิดช่วงนี้นะใครดูรีบดูรีบดูแล้วก็จดเอาไว้นะเดี๋ยวเอาคลิปนี้เข้าไปให้อยู่ในคอร์สด้วยนะคะ คุณสายหมอกบอกสนใจสนใจทัก ไลน์ แอดหรือว่าทัก inbox เข้าไปก็ได้นะคะบอกว่ารับโปรโมชั่นตัวนี้เนาะ คอร์สปั้นฟรีตัวชิฟฟ่อนนี้เลยนะคะ พี่เตี้ยพี่เตี้ยบอกว่าจะอยากทำเพราะอโปกินโชว์นี่แหละ อ่ะให้พี่เตี้ยอยากทำพี่เตี้ยเอาไปทำทานได้นะป้าบัวเชื่อแล้วครับอโปอร่อยมากกินไม่หยุดเลยนะอ่ะ
นี่ยังถึงไม่หยุดอีก
กินไม่หยุดอีกนี่มาช่วยแม่เพราะอย่างนี้นะคะเพราะอย่างนี้เลยนะเหตุผลที่
เพราะว่าเหนื่อย
เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้เลยทุกคนเพราะว่าอยากกินเค้กนะคะ
เพราะว่าเหนื่อย
อืมโอเคค่ะ
เพราะว่าเหนื่อยก็เลยอยากจะกิน
นั้นเราเราวันนี้วันนี้เราไปแล้วนะวันนี้เราไปแล้วนะแล้วเดี๋ยววันหลังเราเอาเอาขนมตัวไหนที่อโปชอบอีกเดี๋ยวได้มาบอก
ไปไหนรู้ไหมครับ ไปกินเค้ก
<laughs> ทานไม่หมดเข้าตู้เย็นได้ ถูกต้อง พี่บอกว่าทานไม่หมดเข้าตู้เย็นก็ได้ลูก ไม่ต้องกินให้หมดในวันเดียว เอาปอชิ้นเดียว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อีก กินทุกวัน กินเค้กทุกวันนะคะ นะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย แล้วว่าหวังว่า
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ไปกินเค้กครับ หวังว่าวันนี้นะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นไอเดีย เป็นความรู้ดีๆ แล้วก็เอาไปทำกินให้เด็กๆกินที่บ้านได้นะ ผู้ใหญ่กินได้ เด็กก็ชอบ เพราะว่ามันนุ่ม เขาจะไม่ชอบเคี้ยวอะไรแน่นๆนะ
ทุกคนกินได้
แล้วก็ถ้าเกิดใครได้ไอเดียจากคลิปนี้นะคะ ช่วยพิมพ์ได้ไอเดียกันเข้ามาให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดหัวใจรัวๆแชร์กันเอาไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนจะเอาไอเดียดีๆมาฝากอีก
แต่ถ้าดอกไม้มันติดขึ้นมาล่ะ
ต้องเช็ดด้วยลูก ต้องเช็ดมือด้วย ตอนนี้เค้กปูมันบูบี้ไปหมดแล้วนะคะ <laughs> มันบูบี้ไปหมดแล้ว ขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ